อันนั้นใครกันเนี่ย ใครครับเนี่ย
ใครวะ
ชาวบ้านเหรอมาหาไม้ไผ่เหรอหรือว่ามาทำอะไร
เดินทางเขาแป๊บนึงรอเข้ามาก่อน เฮ้ย
คนไทยหรือว่ากะเหรี่ยงวะเนี่ย
หรือว่าที่กูยินเสียงไม้ไผ่แล้วเสียงการเดินคือเขา
นี่หรือเปล่าที่ได้ยินเสียงเป็นไม้ไผ่เดินเคาะซ่อมห้าง
ใช่ แล้ว มันไม่ใช่ห้างของลุงลุงจะมาซ่อมทำไมครับ
แล้ว
เก็บไว้นอน
เก็บไว้
เก็บไว้นอนคืนนี้
ลุงจะมานอนได้ไงครับไม่ใช่ของลุงครับ
แล้ว
ไม่ไม่มี
ห้างลุงมาซ่อมห้างได้ไงอะ
ไม้ไผ่แห้งอ่ะที่ถือก็เป็นไม้ไผ่แห้งไม่ทำห้างได้ไงมันต้องเป็นไม้สดดิ
ทำได้
มันไม่เนียนหรอกครับลุงเป็นใครยายเต็มของ
เอาเข้ามาลุง
ยายยายวันดูแกทำท่าดิ
ลุง
ลุงเข้ามา ถอยไป
ผมซ่อมห้างเองลุงไม่ต้องเข้ามา
ถอย ถอยไป
ลุงถอยไปไง ถอยไป
ถอยถอย
เฮ้ย
ยาย เอ๊ะ ไป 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 ไป
เฮ้ยอะไรวะ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซีลุงป้านาอาทุกทุกท่านเลยนะครับผม พบกับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
สวัสดีครับผมใหญ่นะครับผม
โอเค วันนี้ผมกับใหญ่จะมาที่ห้างน้องตั้มใช่ไหม
ใช่
ห้างน้องตั้มที่ผม
เคยมาเจอ
กับใหญ่เคยมาเจอพวกอาไอสมิงแก่แล้วก็
อืม
พวกคนปลอมตัวเป็นชาวบ้านอย่างนี้นะ
อืม
วันนี้ผมก็อยากจะมาซ่อมแซมเพราะว่าเห็นรอบที่แล้วคือมันเริ่มผุพังแล้วก็เริ่มแบบว่า แห้งไม้มันเริ่มกรอบแล้วต้องการ
เริ่มหมดสภาพแล้วเราต้องมาปรับเปลี่ยนไม้บางจุดแล้วก็
ปรับปรุง
มาดูว่ามันยังสามารถเอ่อใช้งานได้ต่อหรือเปล่าถ้าจะซ่อมแล้วอะมันจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่
ต้นไม้ที่เราใช้เป็นต้นที่ทำห้างอ่ะมันก็ค่อนข้างจะแห้ง แล้วก็เหมือนไม่มีใบอ่ะมันร้อนๆทุกคนนะ เราจะลองดูว่าจะทำได้แค่ไหนยังไง แล้วก็วันนี้เราก็มากันสองคนทุกคนนะไม่พาน้องต้นไม้มาด้วยทุกคนก็บอกให้น้องอยู่บ้านพักผ่อนไปก่อน
เดี๋ยว จะรีบซ่อมแซมรีบทำเพราะว่าอากาศมันร้อนนะเดี๋ยวจะ
ใช่ใช่
เหนื่อยกันอีกเหนื่อยเหนื่อยง่ายมาก ก็จะไปหาไม้ตัดมุงตัดไม้เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นห้างกัน
อืม
โอเคเดี๋ยว ผมก็จะขอตัวไปขึ้นทำห้างแล้วก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆทุกคนนะไป พี่ครับหลังจากที่ฝนเนี่ยได้ตกติดต่อกันสองสามวันเนี่ยมันทำให้ น้ำเนี่ยในห้วยเริ่มกลับมาทุกคนนะแต่ว่ายังไม่เยอะมากนะก็ถือว่า เพิ่มความชุ่มฉ่ำแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ให้กับพวกสัตว์แล้วก็ สัตว์บกสัตว์น้ำที่อ่าหิวน้ำนะครับต้องการไปกินน้ำ นี่ ผมก็อยากจะเดินทาง
น้ำมันเยอะวันก่อนไม่เยอะอย่างไง
ฮะ
วันนี้เยอะกว่าเดิมเลย
เยอะกว่าเดิมอีก รอบก่อนไม่ค่อยมีแล้ว เก็บมีดมาอย่างมีดพวกอุปกรณ์
อืม
นี่ โอ้โหนี่เหมือนตกไปสองวันนี้ฝนนี้ก็คือมันจะกลับมาร้อนเลยนะ
เอา
วันนี้ก็จะรีบทำกันให้เสร็จทุกคนนะเพราะว่า เราจะได้ มา นั่งห้างแล้วก็จะมาซุ่มดูพวกไอสมิงหรือว่า สัตว์ป่านะทุกคนนะ
เดี๋ยวฟังเสียงนะเดินเดิน นี่กินอะไรปะ
กินอะไร อืม
อะไรตายเลย
เน่าๆอ่ะ ทุกคนตอนนี้ผมก็ใหญ่ได้กลิ่นเหมือนมีอะไรตายบางอย่าง
เหมือนว่า
กลิ่นเน่ามาก
ขึ้นเข้ามาเลย
กลิ่นแรงมากนี่อะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้สมิงมันกินอะไรวะเปล่าเนี่ย ไอ้สมิงมันกินพวกสัตว์ป่าหรือเปล่า
มันก็ เหมือนพวกอะไรซากสัตว์ป่า
อืมเหม็นมากเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูว่ามันมีอะไรสักอย่างอะ
อยู่ไหม ทุกคน เจอเหมือนถุงกระสอบที่มีแมลงวันตอมแล้วก็มีกลิ่นแรงมาก
เนี่ยตอบเลย โดนพวกนี้วะสัตว์ปะ
มันจะเป็นตัวอะไรสักอย่างอะนะ
กูไปเลย
น่าเป็นพวก
เยอะ
หมา
ทุย
อืม
แล้วใครมาทำงี้วะ สงสาร
อืม
ไม่ใช่
อืม
ว่าใครว่าใครทำ ถ้าว่าคนหรือว่าสมิง
น่าเป็น
เออกูว่ากับดักแน่เลย
ฝีมือของสมิง กับดัก
กูว่าคนอะมาวางกับดักหรือเปล่า
อืม
เอาของพวกอะไรซากสัตว์มาล่อให้มันออกมา
ใช่ อาจจะมีส่วน
เพราะกลิ่นเหม็นมากเลย
หรือว่าเอาพวก สัตว์ ที่ตายแล้วมาล่อไอ้สมิงออกมาทุกคนนะ
มันก็โดดแล้วจริงๆเสร็จมันไอ้ ได้ที่
วันนี้มาอาทิตย์แม่งเดี๋ยวมีรถพวกวิบากขึ้นเขาเนี่ยนะ เอนดูโรขึ้นเขากัน ต้องระวังนะอันตรายมากเลย ไป
คือเหมือนเลย
มันจะมีเสียง ชาวบ้านเนี่ยพวกกลุ่มคนเลื่อยไม้ทุกคนนะดังมากใช้เครื่อง
นี่ไง
ดังมันอยู่ในป่าเลยเสียงลั่นป่านะ
อืม เหมือนพวกไม่รู้ว่าอันนี้ไม่อยากจะว่านะคือเป็นพวกแล้วก็ตัดตัดไม้ในป่าหรือเปล่า
ใช่
แล้วตัดอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเสียงดังเงี้ยมันไม่น่าจะรอดนะ
ก็อยู่ไกลนะ
ฮะ
อยู่ไกลจากเราพอสมควรนะอยู่ไกลอยู่นะ
ไกลอยู่แต่เสียงมันลั่นป่าไง
อืม ดูมดดิ มันมีพญามดอยู่ข้างในดิ ตัวโคตรใหญ่เลยพญามด มันอยู่ได้ไงตัวใหญ่เนี่ย โอ้มีน้ำเออเต็มละ
เนี่ยดีมากเลยสำหรับว่าพวกสัตว์ป่าที่ต้องการจะกินน้ำ ลงมากินน้ำกัน
มันแห้งแจกยังไงนะ
แต่แรกแห้งมากแห้งบอกว่าไม่เหลือเลย
ไม่มีน้ำนี้นะ ลูกออยเพียบเลย
อืม อืมเป็นแหล่งน้ำ
แล้วข้ามน้ำนี้ไปเดินข้ามเดินสวนไปเรื่อย
ไป โหเสียงเรียกไม้ดังมากเลยทุกคนนะ เอ้ยซื้อได้ซื้อลวดไปอะลวดลวดเป็นอันนี้ดิ เอาเป็นเถาวัลย์เหรอไม่อยู่หรอมั้งเถาวัลย์
ไม่เออเราจะมาตัดบงตัดไม้ขึ้นเออแต่ว่า
อืม
อาจจะไม่เสร็จไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเพราะว่าค่อนข้างจะนานพอสมควรทำให้
อืม
ทำเท่าที่ได้เขาต้องทำเรื่อยๆไง
เอาค่อยๆทำไปเหรอ
อืม เราต้องกลับไปดูกันน้องต้นไม้อีกไง หาข้าวให้น้องกิน เพิ่มมาเยอะจริง
อืม
อันนี้เขามีพวกปลาดงปลาช่อนปลาดงปลาดุก จะเป็นอาหาร
โอ้แดดก็ ร้อนจริงๆทุกคน
น้ำมันก็ใสนะแต่ว่ามันโดนใบไม้เฉย นี่ไปวันสองวันตรงนี้เขียวเลย
อืม
ใบบอนเอ้ยผักกงผักกูดขึ้นนะฮะหญ้าเขียวเงี้ยจะเกี้ยวขึ้นมาแล้วสวยเลยเงี้ย
อ๋อช่วงหน้าฝนเลย ถ้าหน้าฝนตรงนี้เขียวชอุ่มมากทุกคน จะมาอัปเดตตอน หน้าฝนให้ดูกันอีกทีนึง
พักก็เล็กเรากลัวมีอะไร
อืม
ใกล้ถึงแล้วทุกคนต้องพักก่อน เอาตรงนะ เดินป่าเงี้ย ถึงทางจะเรียกว่าจริงแต่ว่าถ้าอากาศร้อนมันก็เหนื่อยง่ายนะ เหนื่อยง่ายเพลียง่ายทุกคน ยังงงหน้าได้นะ หน้ามันงงหน้าได้ เสียงตัดไม้ดังมากไม่รู้ใครตัดนะทุกคนนั้นผมว่าเป็นพวก นายพงนายพรานทำที่ไอ้ตัดไม้ทำที่พักหรือเปล่าวะ แล้วก็ผมยังสงสัยทุกคนนะไอ้กระสอบเมื่อกี้ที่ผมเจอ เป็นพวกคนมาวางกับดักอะไรหรือเปล่าล่อให้อะไรออกมากินหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็น อะไรนะ สมิงเองที่ มันแบบไปขโมยหมาชาวบ้านมาอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะผมเดาไว้ก่อน อาจจะไปขโมยหมาชาวบ้านมาแล้วก็ กินไม่หมด ทิ้งไว้อย่างนี้หรือเปล่า
มันก็โดนไล่ตาม
ใช่ไม่ก็โดนไอ้ชาวบ้านจับได้อืมโดนไล่ปุ๊บก็ทิ้งถุงไว้นี่เลย
แล้วก็ทิ้งเลย
เอาตัวเองรอดไปก่อนหรือเปล่า
เหม็นมากเลย
เมื่อกี้คือได้กลิ่นตีจมูกเข้ามาเลยหึ่งเลยทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขอนั่งพักกันก่อนสักครู่แล้วก็จะไปกันต่อทุกคนนะเพราะว่าอีกประมาณ ไม่กี่เมตรจะถึงละไม่กี่ไม่ถึงกิโลดี ถึงจุดที่เป็นห้างแล้วทุกคนนะ จะมาดูห้างที่เราจะมาซ่อมแซมมันว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เพลียนะเดินบ่ายอย่างนี้เพลียเลยแล้วก็ร้อนๆ ได้ยินไหม ได้ยินป่ะเสียงไม้กระทบกัน เนี่ย ทุกคนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม ได้ยินไหมข้างหน้าเราไม่มีการฟันอะไรทุกอย่าง เพราะเป็นทางทางเดียวกับห้างด้วย
ลองไปดู
อยู่ข้างหน้าทางเดียวกับห้างทุกคนได้ยินเหมือนมีไม้กระทบกันปัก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 นะทุกคนนะ
ไป
ไปทุกคนผมว่าไปกันต่อดีกว่าอยากรู้ข้างหน้าคืออะไรกันแน่ ไปเหรอ
ทุกคนผมก็อยากจะมาถึงห้างเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ นี่
ซึ่งผมมาตามเสียงมาได้ยินเสียงฝั่งเนี้ยว่ามีเสียงนั้นเหมือนกันตัดไม้ปักปักปักข้างล่างไม่รู้ว่ามีใครหาฟืนในแถวนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นน้องตั้มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจทุกคนนะ
ห้างอยู่บนนู้น โอ้โหดูสภาพห้างดิก็น่าจะต้องซ่อมอีกอะผุพังหมดแล้ว
เอียงด้วยแล้วก็ไม้ค่อนข้างจะ เก่า มาก อ๋อน้ำมันไหลมาเป็นสายแต่มันไปไข่ข้างล่าง
โอ้โห
มันไหลมา
ดูสภาพ ห้อยหมดแล้ววะยะ
จะไหวไหม No โอเคโอเค no อ๋อเอาไงดีวะเนี่ยจะไหววะ แต่ว่าน้ำเริ่มกลับมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มมีใบขึ้นละไอ้ต้นต้นมะเดื่อเนี่ย ใบเริ่มขึ้น
ต้องซ่อม
ปั๊บ
ใช่มันมีคนโดนเลย
ปั๊บเออที่มันมีใครเดินย่ำเท้า ได้ยินปะ
มันคนเดินย่ำเท้ามาทุกคนนะ ใครจะมานอกจากเรา หรือว่าจะเป็นตั้มไหม
น้องตั้มมาเฮ้ยน้องตั้มมาเออส่วนพอมาต้องชวนพวกกูตั้มไม่ไม่มาคนเดียวตลอดหรอก
เฮ้ย
ฮะ
รังผึ้งเหรอ
ใช่เหรอ
ฮะ
เออใช่ปะมันเพิ่งที่รู้ปะ
ไม่รู้ผึ้งผึ้งที่อยู่ในรูหรือเปล่า โอ้มันเป็นเหมือนผึ้งหรือเปล่า บินเต็มเลย จะทำรังเหรอ ยาย โอเคโอเค น้อยอยากไปหาไม้ไผ่นะ เดี๋ยว จะต้องไปหาเป็น โครงสร้าง ไม้ไผ่แล้วก็เป็นเชือก ต้องไปหาไม้เอ่อฟีฟ่าด้วยทุกคนนะเพื่อจะให้เป็นปูพื้นใหม่ แล้วก็ทำแบบ ทำโครงใหม่ให้มันแข็งแรงกว่าเดิม
ไม่ไม่ไม่ไผ่มีไผ่มีไผ่เนี่ยไม่ค่อยมีพวกไผ่นวลเท่าไหร่
มีมีไม้มีไม้ฟ้าปะ อืม
ถ้าทำฝ้าลำบากเพราะว่าไผ่ต้นใหญ่ไม่ค่อยมี ไผ่ใส่เนี่ยทำฝ้านานมาก
อืม
ที่ผมจะให้ทำเป็นฝ้าทำเป็นไม้ไผ่เรียงกันดีกว่า
อืม
อาจจะแข็งกว่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันจะ
เฮ้ย
งมงอเลย
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยทุกคน
พี่พี่ อันนั้นใครกันเนี่ย ใครครับเนี่ย
ใครวะ
ชาวบ้านเหรอมาหาไม้ไผ่เหรอหรือว่ามาทำอะไร
เดี๋ยวถามเขาแป๊บนึงรอเข้ามาก่อน เฮ้ย
คนไทยหรือว่ากะเหรี่ยงวะเนี่ย
หรือว่าที่กูยินเสียงไม้ไผ่แล้วเสียงการเดินคือเขา
คนนี้หรือเปล่าที่ได้ยินเสียงเป็นไม้ไผ่เดินเคาะเคาะเคาะ
ใช่
หักเหมือนหักไม้ไผ่คนนี้หรือเปล่า
เสียงเหมือนเลยจริง
เฮ้ยเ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 ขาเขาเดินมานี่เลย
แป๊บนึงถามก่อนลุงไว้ใจไม่ได้งั้นมันเจอสมิงบ่อยที่พวกกูอะ ลุงเออมึงโจ ลุงไปไหนครับ
ซ่อมห้าง
แล้ว มันไม่ใช่ห้างของลุงลุงจะมาซ่อมทำไมครับ
ลุง
เก็บไว้นอน
เก็บไว้
เก็บไว้นอน
เก็บไว้นอนคืนนี้
ลุงจะมานอนได้ไงครับไม่ใช่ของลุงครับ
แล้ว
ไม่ไม่มีบ้านอยู่จะมานอน
เอ้าลุงเล่ร่อนเหรอ
แล้วลุงมานานหรือยังครับผมเพิ่งจะเจอลุงอะเมื่อก่อนไม่เคยเจอลุงมาซ่อมห้างเลย
มานานแล้ว
ลุงแล้วลุงซ่อมห้างลุงไม่มีมุงไม่มีมีดอะไรสักอย่างลุงมาซ่อมห้างได้ไงอะ
ไม้ไผ่แห้งอ่ะที่ถือก็เป็นไม้ไผ่แห้งไม่ทำห้างได้ไงมันต้องเป็นไม้สดดิ
ทำได้
มันไม่เนียนหรอกครับลุงเป็นใครใหญ่เต็มของ
ลุง ลุงเป็นใครครับลุงมาได้ไงอะผมงงมากเลย อยู่ลุงก็โผล่มาบอกว่ามาซ่อมห้างห้างก็ไม่ใช่ของลุงลุงจะมานอนซุ่มสี่ซุ่มห้าได้ไง
ลุงเป็นใคร ฮะ
มาซ่อมห้างมาหาที่นอน
อย่าระวังอย่าระวัง อย่าเตรียมไม้ไว้เตรียมไม้ไว้ฟาดเลย
พูดคำว่าแค่มาซ่อมห้างก็มาหาที่นอน ลุงครับ
มันจะซ่อมยังไงลุงเนี่ยไม้ลุงอะมันแห้ง มันนอนไม่ได้หรอก เหยียบก็หักแล้ว ลุงมานานยัง
มานานแล้ว
แต่ผมไม่เจอลุงเมื่อกี้ผมลงมา
แล้วลุงจะซ่อมห้างจริงใช่ไหมผมได้ช่วยลุง เพราะผมจะมาช่วยเออจะมาซ่อมห้างเหมือนกัน
จริง
ซ่อมเสร็จแล้วลุงจะนอนลุงจะนอนนี่กี่วัน
หลายวัน
นอนให้ลอง ไว้ใจไว้ใจได้ปะ
ไม่ได้หรอก
ลุงผมซ่อมเองดีกว่าลุงลุงไม่ต้องซ่อมหรอก
เดี๋ยวผมทำเองลุงไม่ต้องซ่อม สัตว์ท้อง เฮ้ย ระวัง ลุงเป็นอะไร
ผมจะซ่อมห้าง
ก็ผมบอกผมซ่อมเอง
ลุงผมซ่อมเองไม่ต้องซ่อมมันซ่อมได้ไงอะไม้ลุงมันแห้ง ลุงบ้าเปล่า
แล้วลุงมาจากไหนรองเท้าอะไรก็ไม่ใส่นะฮะ ลุงอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามาละ ผมถามมาอีกทีนึงว่าลุงเป็นใคร ลุงเป็นใคร
ผมเป็นชาวบ้าน มาหาที่นอน
ชาวบ้านมาที่นอน
ลุงผมซ่อมให้แต่ลุงอะ ไม่ต้องเข้ามา อย่าเข้ามา
ลุงหยุด อย่างนั้นแหละไม่ต้องเข้ามาลุงผมไม่อยากทำอะไรลุงนะ ลุงทำตัวแปลกๆมีพิรุธเหมือนเหมือนไม่ใช่คนปกติอะลุง ลุงมีครอบครัวที่นี่ไหม
เก็บไม้ก่อนนะเก็บไม้ไว้
ไม่มี
อยู่ตรงนั้นแหละลุง พูดพูดดูอยู่
อย่า
ลุงมาเข้ามาลุง
ระวังอย่าระวังดูแกทำท่าดิ
ลุง
ลุงเข้ามา ถอยไป
ผมซ่อมห้างเองลุงไม่ต้องเข้ามา
ถอย ถอยไป
ลุงเข้าไปไง เข้าไป
ถอยถอย ถอยไปเลย
ไปผมซ่อมห้างเองไม่ต้องยุ่ง ไป
ถอย
พูดดีอยู่ เฮ้ย
ใหญ่ เอ้ย ไป ไป ไป
เฮ้ยอะไรวะ
มามา
มันเป็นใครวะไอ้เหี้ย
อยู่ก็จับไอ้ใหญ่จับคอใหญ่กดทุกคนนะ
จับบีบคอกูเฉยตรงเนี้ย
ไป ไปเลย
ไม่มีวะ
ไป
เฮ้ยมันเป็นใครวะเล็ก
ไล่ไปดิ
แต่มือมันโคตรมือเล็ก มือโคตรเย็นเลย
ลุงไม่ใช่คนหรอกผมรู้ ถ้ามีแปลงกายใช่ไหม
เราไม่สามารถบอกได้แต่ว่าลุงแปลกๆอ่ะเขาไม่ไม่มีเสียงขู่เหมือนพวกสมิงเดียวมีเสียงขู่แต่นี้คือเขาไม่มีเสียงขู่ไม่รู้ว่าเป็น
อืม สมุนมันเหรอ คล้ายสมิงแก่หรือเปล่า
ลุงไปเลยลุง
ไป ไปเลย เข้ามาตีนะไป ไประวังนะ
เข้าไปเข้าไปอย่าเข้าไปใกล้เกิน ที่อะไรดูหัวอยู่โผล่มาแล้วก็จะทำห้างทำห้าง
ไป อย่าเข้ามา ไป
ลุงไปเลยลุงเมื่อกี้ทำร้ายทำร้ายร่างกายผมทำไมบีบคอทำไมอ่ะ อย่าอย่าไปเข้าใกล้เกินเราจะไม่รู้ว่าไม่เกี่ยวรู้สึกว่ามือเขาเย็นมากเลย
ไป ไปไปไป ไป
เล็กย่าเล็กไม่ต้องไม่ต้องย่าไม่รู้เขาใช่เป็นเขาไม่เขาอาจจะเป็นคนก็ได้เล็ก
ไป ไม่ไว้ใจอ่ะตอนนี้ไม่ไว้ใจใครแล้วไปโดนรอบแล้วที่มันเป็นต้นไม้แล้วมันจะคุบตรงเนี้ย ไปไปไป ไป
คู่พอเล็กคู่พอไม่ต้องทำร้ายร่างกายเขา
เลย ได้ไหมหรือขวด
จะบอกไปเลยไปเลย
ไป ไปเลย
ไปแล้วเหรอ
ต้องเด็ดขาดอย่างเงี้ยถ้าไม่ถ้าไม่เด็ดขาดมันจะได้ใจ
โอ้ยวะ
ไปบอกตั้มไหม
ทุกคนถ้าผม
บอกไปบอกตั้มตั้มเจอไหมคนเนี้ย
ขอคุยกันก่อนนะไม่รู้ว่า
จะให้ดูในรูปในวิดีโอเนี้ย
ถ้าเราจะให้ตั้มดูว่าเคยเห็นลุงคนนี้ไหมเคยเจอผ่านมาทางนี้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่า เขาจะมาซ่อมห้างจะมานอนที่นี่ซึ่งห้างนี้ผมก็เคยไปช่วยน้องตั้มซ่อมแล้วก็ตั้มก็เป็นคนริเริ่มก่อน
ยังไม่ได้ด่วนสรุปเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ตั้มเคยรู้จักหรือว่ามาช่วยตั้มก็ได้แต่เขาไม่บอกเรา
ไม่แน่
เขาจะไม่บอกเราไม่กล้าบอกเรา เดี๋ยวเราไปบอกตั้มกันนะไปถามตั้มว่าตั้มเคยเจอคนนี้ป่ะ
ได้ทุกคนเรายังไม่จะจะขอกลับไปคุยกับตั้มก่อนซึ่งเราจะกลับมาทำห้างอีกแน่นอนแต่ว่าขอกลับไปปรึกษาเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ตั้มรู้จักหรือเปล่า อาจจะเป็นลุงแบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแล้ว
ใช่เราไม่รู้จักเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะ ใช่อาจอาจจะงงเหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าเป็นสมิงเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะความคิดเราผมส่วนตัวนะโอเคทุกคนไปเราขอไปปรึกษาตั้มแล้วจะไปดูกันว่า ตั้มจะรู้จักกันหรือเปล่าไปลุ้นกันนะทุกคนนะ